ข่าวดูทุกคน พ่อฮักจากเม็กซิโกนะครับเซอร์ไพรส์มอไซค์คันใหญ่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดทุกคนวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้มีการเห็นคลิปวิดีโอครับ ที่ทางบ้านน้องเนี่ยกำลังประกอบมอไซค์อยู่นะครับ ก็มีพ่อรุ่งเลยครับ แล้วก็มีพ่อฮัก แล้วก็มีพ่อเอกครับทุกคนได้มีการประกอบมอไซค์คันนี้อยู่นะครับ และตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ไหนได้ครับทุกคนเป็นเซอร์ไพรส์นะทุกคนจากทางด้านพ่อฮักเม็กซิโกครับที่ได้มีการส่งพัสดุกล่องใหญ่เนี่ยมาถึงบ้านหนองคูกันเลยทีเดียวครับ วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ น้องก็ขี่ทันทีเลยทีเดียวครับ ดีอกดีใจครับทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนได้มีโอกาสนะครับ เห็นน้องขี่อยู่เหมือนกันก็ต้องบอกว่าน่ารักเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยหลุดโฟกัสกันใช่ไหมครับทุกคนทะเบียนเนี่ย 99 นั่นเองนะทุกคนเป็นรถเขาเรียกว่ารถวิบากเนาะทุกคนเป็นรถแบบว่า chopper เลยทีเดียวครับทุกคนที่ประกอบออกมาแล้วเนี่ยขับขี่ได้นะทุกคนไม่ใช่ของเล่นเด็กนะ เป็นของที่ใช้งานได้จริงครับทุกคนและสิ่งที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยเห็นแววตาอุ๋งอิ๋ง หรือว่าเห็นสิ่งที่น้องทำนั่นก็คือการทำเพื่อแฟนคลับ เมื่อแฟนคลับส่งมาให้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้ทันทีเลย นี่คือความน่ารักจริงๆครับทุกคน และขอชื่นชมครับสำหรับพ่อลุงครับพ่อรุ่งน่ารักมากครับทุกคนพ่อรุ่งเนี่ยก็ช่วยประกอบรถคันนี้ให้กับน้องครับ แล้วก็เมื่อพ่อรุ่งว่างเมื่อไหร่นะครับ จะรีบมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งทันที แล้วก็จะมาหาบ้านที่บ้านหนองคูทันทีครับ เมื่อวันงานกฐินที่ผ่านมาครับทุกคนต้องบอกว่ามีโอกาสเจอพ่อรุ่งนะ แล้วพ่อรุ่งเนี่ยครับทุกคนก็ได้มีการกำลังจะนำมาลัยพวงโตไปมอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แต่พ่อรุ่งไม่มอบเองพ่อรุ่งเนี่ยเอามาให้อุ้มอิ้มไปมอบ เพื่อที่อยากจะให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ภาพ แล้วก็ได้เอาข่าวเนี่ยมาเล่านั่นเองครับทุกคนเนี่ยนี่คือพ่อรุ่ง เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหพ่อฮักท่านนี้มีแต่ความจริงใจครับ และเราก็จะได้เห็นหลายครั้งแล้วนะครับทุกคนที่พ่อรุ่งเนี่ยได้มีการเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ รวมถึงวันนี้ที่ได้มาประกอบรถมอไซค์คันนี้ครับให้กับทางด้าน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับ วันนี้อุ้มอิ้มนะครับก็ได้มีการไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ลูกสาวคือตั้งใจแท้ล่ะนะครับ FC แฟนคลับนะครับบอกว่าวันนี้นะครับขอบคุณพ่อฮักจากเม็กซิโกด้วยที่เอ็นดูลูกสาวส่งของมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวของเล่นใหม่นะครับถูกใจอีหล่าหลายฟาวให้พ่อรุ่งต่อให้ทันทีนะครับมอไซค์คันน้อยนี่นะครับทุกคนอ่ะนอกเหนือจากนั้นทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะมีทัศนคติเนี่ยเกินอายุมากๆนะครับบิมเชื่อว่า ส่วนหนึ่งเลยนะครับ น้องเนี่ยอยากจะขับรถคันนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับ น้องอยากจะรีบเปิด แล้วก็รีบถ่ายคลิปวิดีโอให้กับแฟนคลับดู ซึ่งต้องบอกว่าพ่อฮักเนี่ยได้ซื้อมาให้น้องขนาดนี้นะครับ น้องก็รีบแกะทันทีเพื่อที่จะให้ผู้ให้เนี่ย รับทราบแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจแล้วก็รู้สึกดีใจที่ผู้ที่ได้รับเนี่ยครับทุกคนได้มีการเปิดใช้แล้วนะ ได้มีการแบบว่าให้ความสำคัญกับสิ่งนี้นะใช่ไหมครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องทำมาโดยตลอดนะครับ แม้กระทั่งอย่างเช่น พัสดุต่างๆ ที่ส่งมาที่บ้านน้องครับทุกคนกิ๊บหนีบผมชุดต่างๆ ที่ได้มีการส่งมาให้อุ๋งอิงนะครับ น้องก็สวมใส่ทุกครั้งทุกชุดครับทุกคนแล้วก็กิ๊บหนีบผมทุกคนจะเห็นได้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่อุ๋งอิงเนี่ยเอามาหนีบผมทั้งหัวเลยครับทุกคนเพื่อที่จะให้แฟนคลับ FC เนี่ยรับทราบแล้วก็รับรู้ว่าอุ๋งอิงเนี่ยใช้งานจริงๆนะ แล้วน้องเนี่ยได้เอามาถ่ายรูปขอบคุณ FC แฟนคลับครับทุกคนตอนนั้นคือมีหลายคนสงสัยนะว่าอุ๋งอิงจะติดกิ๊บแบบนี้ทำไมเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วน้องเนี่ยมีเหตุผลนะครับอยากให้ แฟนคลับเนี่ยได้เห็นนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะมีความที่แบบว่านึกถึงใจคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอครับทุกคนอย่างเช่น เวลามีงานต่างๆ น้องก็จะรีบปรากฏตัวทันที เราจะขูศิลปินดังขนาดนี้ครับทุกคนจะออกสัก5 ทุ่มก็ได้จะมาปรากฏตัวสัก 3-4 ทุ่มก็ได้ แต่น้องมาตั้งแต่6 โมงเย็นน่ะ6 โมงเย็นบ่าย2บ่าย3คือมาหมดไม่เลือกเวลาไม่คิดว่าตัวเองเป็นศิลปินดังมาเพื่ออะไรเพื่อที่อยากจะให้ยูทูบเบอร์นะครับที่ไปถ่ายน้องเนี่ยได้คอนเทนต์กระจายรายได้ให้กับเราบรรดายูทูบเบอร์ในวงด้วยพี่ๆในวงหรือแม้กระทั่งนะครับยูทูบเบอร์ข้างนอกที่มาหาน้องหรือว่าเป็นแฟนคลับน้องนั่นเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่อุ้มอิ่มเนาะได้มีโอกาสสังเกตน้องเนี่ยมาโดยตลอดครับกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็ เห็นไหมครับเพราะน้องน่ารักแบบนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่างานเนี่ยเข้ารัวๆกันเลยทีเดียวนะครับล่าสุดอุ้มอิ่มได้มีการอัปเดตอัพข่าวสารไปแล้วครับทุกคนสำหรับชาวร้อยเอ็ดนะที่จะได้มาเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเร็วๆนี้เลยในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะแฟนๆตอนนี้ก็ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสแบบไม่หยุดกันเลยทีเดียวไม่ได้พักเลยทีเดียวนะครับนะน่ารักมากๆครับก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้อุ้มอิ่มได้มีโอกาสลงคลิปนี้ไปแฟนๆที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าเป็นกำลังใจนะให้กับน้องครับทุกคนแล้วก็งานเยอะจริงๆถือว่าเป็นปีทองมากๆและวันนี้ครับทุกคนสรุปวันนี้ไม่มีงานถูกไหมวันนี้เขาพัก1วันใช่ไหมครับวันนี้อุ้มอิ่มก็เห็นน้องมีการไปขอฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ในวันที่1นะครับทุกคนเดือนมกราคมเนาะซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่อันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับบางคนมาคอมเมนต์บอกว่า เลื่อนได้ไหมเพราะว่าเป็นวันหยุดเพราะว่าบางที หลายคนจะไปอยู่กับครอบครัวอันนี้มิ่มมองว่ามันเป็นฤกษ์ดีของเขานะครับเป็นฤกษ์ดีของบ้านเขาแล้วก็ ส่วน FC แฟนคลับที่อยากจะไปเจอน้องเนี่ยอุ้มอิ้มมองว่าอันนี้เป็นความสะดวกมากกว่า อย่างตัวอุ้มอิ้มเองเนาะเมื่อปีที่แล้วอุ้มอิ้มก็ไปเคาน์ดาวน์กับน้อง เพราะว่าอุ้มอิ้มก็เป็นคนที่ก็ให้ความสำคัญกับน้องอะ่ะเพราะว่าน้องก็เป็นคนหนึ่งเลยที่มาทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปเหมือนกันสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่นะ วันนี้เราเห็นพ่อฮักเม็กซิโกได้มีการมอบมอไซค์ให้กับน้องนะครับ ก็ถือว่าปังแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องขอส่งกำลังใจไปให้นะครับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทางด้านพ่อฮักเม็กซิโกนะครับก็ถือว่าวันอย่างทุกคนไม่ต้องอะไรมากเลย แฟนคลับทั่วโลกอ่ะแห่ทำบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นล้านเกือบ2 ล้านนะทุกคนสำหรับบุญกฐินนะนี่เป็นแค่เจ้าภาพเจ้าเดียวด้วยนะครับทุกคนที่ได้มีการมา ร่วมทำบุญในครั้งนี้ที่วัดหนองคูครับทุกคนเนาะก็ถือว่ายอดเนี่ยปังแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ นะอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะวันนี้น่าจะเป็นวันหยุดแหละของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเพราะว่าเห็นพ่อโจเนี่ยไปบุกเวทีคำผุนอยู่เมื่อสักครู่นี้เลยนะได้มีการลงคลิปวิดีโอนะครับทุกคนก็น่าจะหยุดแล้วก็วันนี้ลูกสาวอิงเนี่ยน้องก็น่าจะมีการอยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้านนั่นเองครับก็ขอให้น้องพักผ่อนเต็มที่ happy happy ก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณ FC แฟนคลับที่ส่งคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับมาฝากอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสฝากกดติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ